ไอ้ไม่รู้เรื่องอีก มาเบิ่งเขาสกุป
ก็ไหนเราเป็นคนงานนี่เดี๋ยวนี้ เมียเพิ่นบอกว่าให้เราแต่งตัวงามมาสิบอกว่าผัวเพิ่นละว่าโอ้ไปว่า
ไปโลดไปโลดไปโลดไปด้วยกันโลด
ไปโลด
ไปโลด
ไปนั่นละใส่เกือบ
ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
4 โล 7 โล
เอาสุกแล้วล่ะครับ
ตัวปานแดงดี
ครับหน่วยใหญ่มันครับ
โอ้ย
เนาะอยู่นั่นครับ 50 60 70ก็มีเด้อครับ
มันหนักหามบ่ได้
ทำการหยอบไปสิ
อีกสองหน่วย ใหญ่คือกัน
อ้าวหน่วยนี้งามสุกดีอยู่ ทาน
นี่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 ไงบ่นี่ได้บ่นี่มันเอาใส่ไปคือยังบ่เห็นน่ะ
พี่รัฐวางที่คนละคะที่คนละเห็นช้าๆเลยเนี่ย
หามไปใส่บ่นี่เอาไปถึงใส่บ่นี่ เอาไปขึ้นไป
ขึ้นแล้วครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่
หามได้บ่
อ๋อใช้ได้แล้วครับลูกนี้
อันนี้เราใช้ประมาณกี่วันนี้ครับ กี่เดือนเราถึงเก็บผลผลิตได้ขนาดนี้ครับพี่
65 วันครับ
65 วัน
ครับ
เก็บกันยังบ่นี่
ลูกหนึ่งนี้ประมาณกี่กิโลครับพี่
ใหญ่สุด 7 โลกว่าครับ
ครับ
ใหญ่สุด
เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
แตงโมไร้เมล็ดครับ
พันธุ์อะไรครับ
แฮปปี้ครับแฮปปี้แฟมิลี่
ครับ สนวนราคานี่เราขาย ราคาส่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่
16 บาทครับ
ครับ
456 จับ 456 ขึ้นครับ 16 บาท
20ก็บ่ขาย
ครับ เราส่งที่ประเทศไหนครับพี่เดปลูก
ตามจริงส่งเข้ามาเลเซียครับ
อืม
พอดีปีนี้น้ำท่วมเข้าไม่ได้
ครับ
มาย่างผ่านกล่องคนนี่ย่างมาไกล
ครับโอเคครับ
จ้างผู้ใดนี่มาเก็บเลยนี่
ครับ
เสียงจะดังแบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
เริ่มมาจากไหน
ก็คัดให้เขาครับ ลูกสวยไม่สวย ลูกใช้ได้ไม่ได้ คัดที่ลูกสวยให้เขาครับ นักก็ได้โคตรเอาออกกล้อง
เฮ็ดหน้าแบบว่าบ่หนักเด้อ
เดี๋ยวก่อนพ่อก่อนพ่อก่อนยืนก่อน ยืนก่อน พ่อก่อนเดี๋ยว
109
เอามาย่างผ่านอีกเที่ยว
หยุดหยุดไปยังใส่หยุด
ไปเลยไปเลยไป หยุดก่อนไง
รับงานพิษแล้วมา
อ่ะ
เก็บบอกนะครับอ่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวเร่งไปแล้วตัวสิพา
โอ้ยเปียก
หวาน
เปียกแล้วเนาะ เออเอาไป ตัวนี้น้ำผึ้งก็มีเลย
น้ำผึ้งมีสองหน่วย
ห้าบาทบางวัน
บังยังอยากให้บังนี่เอามาวางนี่ละ มองเก้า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 เออมองเก้าแล้ว เออเอาวางเขาซ่อนเปิดมือดิ
โอเคนะครับเนาะ
ครับ
หน่วยนี่หวานฉ่ำเลย
พี่สายจับยกขึ้นโชว์หน่อยพี่เอามีดวางลงแล้วก็อุ้มโชว์หน่อย
สองคนเลยคนละอันบ่
ได้กับพี่รัฐก็ได้ฮะ
เอาเลี้ยงนำบ่ครับ
เอาแดงดีกว่าพี่ครับ
กดถือน้ำ
ทั้งกรอบทั้งหวานเลยค่ะ คุณภาพครับ
โอ้เยี่ยมมากครับ
หน่วยเลยค่ะ
ศูนย์หยังกับป้าอ้อย
กินไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะบอกว่าเศร้ากิน
914
ช่องหา
ช่องที่เอ็ดยานบ่ออกคือออกที่ช่องหานี่แหละ
ช่องหาก็บอกเวลาเราออกให้ด้วยหาเราออกปากแค่คนเราได้เห็นเรา
อืม
เอาค่ะกมู
มันไม่ถนัดเท่าไหร่
ไปกิน
อาสอเขามาพ่อของดีบอกเลย
ก็ได้ออกโทรทัศน์
หลังจากทำข่าวเสร็จแล้วรสชาติ
แมวม่วง
แตงโมเป็นไงบ้างครับพี่ยอด
กรอบนะกรอบ
เจยเจยเห็นอ้อยกินบักโม่เจยแล้วสิเศร้าดังบัด
เออโอเคโอเค
แตงเหลือง ว่ามา
นี่เดี๋ยวนี้แตง
โอเคโอเค
หน่วยหนึ่งกี่บาท
ใช่เอาโอเคเนาะซ้ำนี่ โอเคเนาะ เอา นี่สายน้ำผึ้งครับ อันนี้ของไร่เมล็ดพันธุ์แฮปปี้
ลูกไหนครับที่เป็นความต้องการของตลาดมาเลเซียตอนนี้ครับพี่
นี่ครับพันธุ์แฮปปี้ครับ
ครับ
เอา
พันธุ์ต้องการมากที่สุด
ปาดมีดก่อน
อุ้ยแดงบ่แดงกับแดงคือกันนั่นละถ่ายก่อน
โก้คือบ่แดงปานใดวะ บ่เข็มปานใด
80% นี่แตงเหลียงครับ
พร้อมซิมหวาน
มี2,000ครับ
เดี๋ยว
อ้าวซิมเบิ่งครับหวานดีบ่ครับ
อ้าว
ท่านแฮปปี้
สี
เหลืองสีเหลือง สีเหลือง
คนสวยปาดมาคนสวยพี่
เออนั่งมานั่งมา
มาพอดี
นั่งเลย
เขาสิเอาค่าตัวได้บ่นี่
เออเอาก็เอา
ค่าโต๊ะกับพวก
ได้แค่ละบักโม่
คุณครูกัดเลยครับ
นั่ง
วิ่งไหล
นั่ง
เป็นยังไงครับรสชาติครับคุณครู
บ่ต้องเข้าปากว่า
อันคุณครู่นี่บ่เดียวนี่
เนี่ย
เป็นพรีเซนเตอร์มาได้เลยผู้ใด มีแต่คนเจ้าของ
แซ่บบ่ค่ะ
เนื้อแน่นไหมครับผม
เนื้อแน่น
แน่นค่ะ
เนื้อแน่น
แน่นหวานกรอบครับ
ครับ
ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งสุก
ยิ่งอร่อย
ยิ่งอร่อยยิ่งกรอบ
แตงเหลียงเนาะครับเนาะแตงเหลียงขอนำบ่
ครับ
เบิ่งเด้อว่า
อันนี้สายน้ำผึ้งนะพี่นะ
ครับสายน้ำผึ้งครับ นี่พันธุ์จากมาเลเซียครับ
ครับ
สายน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนี้ขายกิโลเท่าไหร่ครับพี่
12 บาทครับ
ครับ ถ้าใครอยากมากินแตงโมหวานๆกรอบๆฉ่ำๆเนื้อแน่นๆนี้มาที่ไหนครับพี่
มาที่บ้านสีแยกนนทองครับ
ครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับพี่
085 929
สีเหลือง
2237 ครับ
สีเหลืองขันกินแดงแล้วเหลืองสีบ่แซ่บเด้อ
เอาเบิ่งเลยกินแดงกินเหลือง
ก่อน
แซ่บอย่างเดียวแหละ
แต่ว่าหวานกรอบอย่างเดียว
ไม่งั้นมันจังแซ่บสีเหลือง
ว่าหวานกรอบอย่างเดียว
มายืนใกล้ๆนี่เด้อคนสื่อมายืนใกล้ๆน้ำสิ
โอ้ยเว้ย
บกโม่มันจะอยู่จากยกคงที่หรอครับ
เดี๋ยวให้สั่งก่อน มันสิทายบ่ได้
เออตัวไปก่อน
งามเบิ้ล
งามงาม
เว้ยเด้มันบิดมันนี่
เห็นคู่
กินเงื่อนบ่คนคู่ต้มไก่อยู่บ้านเฮาดอกแต่
เนี่ย ไปกินต้มไก่แล้วคู่ขวัญไปกับหนู
ต้มไข่
เอาไข่
โอ้ย
ส่วนคู่คนนี้ยิน
8
ไข่เรามาเขียนหน่อยใกล้ๆนี่ล่ะลูก
ยศไก่ๆเพิ่นเห็นนะ
ต้มซองเบิ่ง
เออเฮ็ดนะ
ลูกนะฮะ
กิโลแล้ว
58ครับ
58 กิโล
เขาให้ถามลูกโอ้ย
คนเขียนจะกิโลแล้ว
เลี้ยงก็ได้
โอ้ยขึ้นบ่ได้ เอานิ้งเอาขาออกนะ เออ
เขาไปเมืองบนอยู่
ทำธุระที่ไหน
จะเอาไปหายได้สนามไปส่งนี่เด้อโอเคค่ะ จัก200เงินบ่หลายดอกแล้วจะจ่ายตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ได้นะอ่ะ เดี๋ยวถอนตังมา
ถอนเลยเนาะ
ถอนเลยถอนเลยทอด500ป่ะ
มูกันนี่แหละ
58บอกไปโหลดร้อยภาคไปโหลด
ส่งเลยใจครับ
คนมาซื้อก็สวย คนซื้อก็น่ารักเลย
โอ้ยตัวนี้เอาขาออกอีกเนี่ยตัวนี้โอ้ยขาต้องหาขีดเลย
300 กิโลคูณ13 บาท เป็น 3,900 บาท
สร้างคอนเทนต์
เออสร้าง
อือฮึนับไป จำนวนเงิน สดๆจากสวน
จากมือ
ซื้อปะ
ขอบคุณกันขอบคุณกัน
โอเคครับพี่ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ้ารับเงินแล้วก็เจ้ารับเงินแล้วเจ้าก็ขอบคุณเขาดิล่ะเออ
แวะมาซื้ออีกนะครับ
ผ่านวัดสุนวย
เก็บขายยัง
สุกแล้วสุกแล้ว
แป้งเลี้ยงแล้วไง
เก็บเลยเลย พร้อมขาย
เดี๋ยวเขียนรถก่อนเด้อ มา เดี๋ยวเขียนรถก่อน
งอลงมาหานี่เด้อบาทนั่งข้างนี้เด้อ
เองครับ
ไปอยู่ที่นู่นนี่เราไปอยู่สวนแตงโมเลยใช่ไหมพี่สาย
สวนแตงโมครับ ไปอยู่กับเถ้าแก่คนจีน
เอาแค่ถึงทุกวันเด้อ
ตอนถ่ายวิดีโอตอนเขาหับพลาดจังหวะ เอาอยู่บ่นี่กล้องไว้
เฮ็ดอ่อนๆเฮ็ดอ่อนๆนิ่ม
สมเก็บบักหมูอยู่
นี่เดียวบ่
เข้ามา
รถมา
แค่รถก่อน
เดี๋ยวเด้อหยุดก่อน หยุดก่อนเด้อ เออมา มา มา ตุ๊บว่าซั่นหมอหนึ่งหันไปหมอหนึ่งโยนมาอีกตุ๊บว่าหน่วยสอง
เห็นบ่เคยเก็บก็ย้อนเป็นนี่เด้อ
อยู่เตียนสองหน่วยเอาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหาให้ได้พันเฮา
ได้เยอะแล้วล่ะ ได้
เห็นเอาไว้สักก่อนเว้ย
เขียนก่อนเนาะ เดี๋ยวผม
น้องอ่านบอกว่าไม่สิงอ่ะ
ไข่แตกไปเลย หนาระดา